สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแปม
สวัสดีค่ะครูกิ๊ก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเชยดารัศมีงามหรือว่าครูกิ๊กค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวพารุ่งสดศรีทิพย์นะคะ หรือว่าครูแปมค่ะ
ค่ะครูแปมคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศ เรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยค่ะครูแปมค่ะ เป็นภาพบรรยากาศเกี่ยวกับกิจกรรมชุมนุมสร้างสรรค์อาชีพนะคะ ซึ่งกิจกรรมชุมนุมสร้างสรรค์อาชีพนี้นะคะ เป็นจุดเด่นของโรงเรียนบ้านโป่งเราเลยละค่ะ
ค่ะ และครูกิ๊กทราบไหมคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยได้ไปคว้ารางวัลระดับชาติมาแล้วถึง 2 ปีซ้อนด้วยกันค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่ครูกิ๊กบอกเลย วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปชมกับภาพการทำกิจกรรม ภายในชุมนุมสร้างสรรค์อาชีพค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เด็กๆเนี่ยเตรียมอะไรกันไว้บ้าง พร้อมแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะครูกิ๊กกับครูแปมนะคะ ก็ได้มายืนอยู่ข้างๆกับคุณครูผู้ฝึกสอนในกิจกรรมชุมนุมสร้างสรรค์อาชีพนี้เลยล่ะค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณครูนะคะ แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อนางสาวอนนงค์จำนงผลค่ะ อยู่ชุมนุมสร้างสรรค์อาชีพค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณครูกำลังให้เด็กๆทำอะไรอยู่คะ
อ๋อทำกระเป๋าสำหรับใส่อุปกรณ์การเรียนค่ะ
อือหือ
หรือว่าใส่เป็นสิ่งของต่างๆได้หมดค่ะ
ค่ะก็
อเนกประสงค์ค่ะ
อยากจะไปชมภาพเด็กๆทำกันแล้วล่ะค่ะ
เชิญนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่อะคะคุณแม่
อ๋อทำกระเป๋าค่ะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องวัดขนาดของกระเป๋า ถ้าเราอยากได้เป็นกระเป๋าสตางค์เล็กๆอย่างนี้
อืม
ก็ประมาณ 5 นิ้ว ถ้าอันนี้จะทำใส่อุปกรณ์การเรียนก็คือ8คูณ12ค่ะ
อ๋อเหมือนที่เห็นอันนี้คือเป็นกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำได้หลายรูปแบบค่ะ
โอ้โหสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผลงานของเด็กๆทั้งนั้นเลย ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ ค่ะและด้านนี้นะคะ ก็กำลังขมักเขม้นกันเลยทีเดียว เห็นว่าน้องเนี่ยมีอุปกรณ์เป็นค้อนนะคะ แล้วก็เป็นตัวตอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองดูให้กระแตลองอธิบายให้ครูฟังได้ไหมคะว่า ตอนนี้เรากำลังทำขั้นตอนอะไรอยู่คะ
กำลังตอกผ้า
ตอกผ้าเพื่ออะไรลูก
เพื่อนำไปทำกระเป๋า
อ๋อแล้วช่องที่ตอกอะค่ะทำไมเราถึงต้องตอก
เพราะว่าจะได้สอดเข็มกับด้ายเข้า
จะได้สอดเข็มกับด้ายเข้าเนาะแล้วหนูมีการวัดในการตอกยังไงบ้าง
ตัวต่ออะค่ะเขาจะมีที่เว้นระยะให้อยู่แล้วค่ะ
โอเคเลย
และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอหนูเย็บได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องกลับด้านค่ะ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้งานในอนาคตค่ะ
อ๋อ แบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ใช้อย่างเงี้ยมันก็จะรูด
อ๋อไม่ได
มันจะรูด้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เราก็จะต้องกลับ
อืม
นะคะ
นี่แหละค่ะตั้งแต่ทำมาทั้งหมดคุณครูชอบวิธีนี้มากที่สุด
เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมคะครูแปม
มันง่ายที่สุดละค่ะก็คือกลับด้านแล้วก็รูดซิปค่ะ
อือหือ
โอเค
นี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะ
เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะครูแปมหลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศกิจกรรมเย็บกระเป๋าในกิจกรรมชุมนุมสร้างสรรค์อาชีพนี้ค่ะ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยมีความตั้งใจกันสูงมากเลยค่ะก็ทำให้ได้กระเป๋าแบบสวยๆกันกลับบ้านคนละใบเลยค่ะคุณกิ๊ก
ค่ะจะบอกว่าครูกิ๊กแอบซื้อกระเป๋ามา1ใบด้วยค่ะแล้วก็ราคากระเป๋าก็ถูกมากๆเพียงแค่20 บาทแค่นั้นเองค่ะ
ถือว่าเป็นการสนับสนุนเด็กๆอีกหนึ่งทางได้เลยค่ะ
ค่ะไม่ใช่แค่กิจกรรมเย็บกระเป๋านะคะทางโรงเรียนของเรานะคะก็ได้ส่งเสริมกิจกรรมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสายคล้องแมสการทำเสื้อมัดย้อมการทำน้ำสมุนไพรการทำตุ๊กตาการบูนการพับเหรียญโปรยทานกิจกรรมแปรรูปอาหารและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนของเราเนี่ยยังได้มีการสนับสนุนเด็กๆให้เป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยค่ะในโครงการเถ้าแก่น้อยร้อยอาชีพค่ะซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะก็จะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะโดยการนำสินค้ามือสองไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองตุ๊กตามือสองค่ะหรือว่าจะเป็นการทำน้ำสมุนไพรอย่างเช่นการทำน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยเป็นต้นค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีการทำขนมไทยค่ะอย่างเช่นการทำขนมตาลค่ะการทำสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะเรียกได้ว่าเด็กๆเนี่ยได้เป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเต็มตัวเลยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ในกิจกรรมนั้นนะคะก็จะเป็นการเปิดตลาดให้กับผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ครูค่ะได้มาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยค่ะถือว่าเด็กๆเนี่ยได้นอกจากจะได้เงินแล้วก็ยังมีการได้ความรู้ในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอีกด้วยค่ะครูกิ๊ก
อืม ค่ะเอ๊ะครูกิ๊กจำได้ว่าตอนที่เราทำกิจกรรมนี้นะคะของครูกิ๊กเนี่ยได้ขายของมือสองแล้วก็ได้ไลฟ์สดสดๆผ่านทาง Facebook เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะถือว่าเป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งค่ะเป็นการเรียนรู้แบบนอกสถานที่เลยค่ะ
ค่ะและกิจกรรมทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็ทำให้เกิดภาพความสำเร็จและความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านโป่งค่ะซึ่งมีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ในปี พ.ศ.
2562 โรงเรียนบ้านโป่งอนิวัตรราชสามัคคี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ณ จังหวัดสมุทรปราการ และในปีพ.ศ. 2561 โรงเรียนบ้านโป่งอนิวัตรราชสามัคคี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ โรงเรียนบ้านโป่งอนิวัตรราชสามัคคี ได้มีการนำบ้านโป่งโมเดล มาใช้ในการพัฒนาความสามารถและทักษะอาชีพของนักเรียน โดยได้วิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการในการจัดการเรียนการสอน วางแผน และออกแบบนวัตกรรม เพื่อให้ผู้เรียนเก่ง ดี มีความสุข ทั้งยังส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมเผยแพร่และขยายผลสู่สาธารณชน
และท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนบ้านโป่งของเรานะคะ ยังคงต้องพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเรียนเรานะคะ ก็จะต้องให้ผู้เรียนนะคะ มีทักษะในการประกอบอาชีพ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะครูกิ๊กคะตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะ
โอ้โหไม่อยากให้หมดเวลานี้เลยจริง ๆ ค่ะกำลังสนุกอยู่เลย
ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องพบกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วค่ะครูกิ๊กค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ